ช่องนึงเฮ็ดหน้าปกนะคะอีกช่องนึงร้านลิ่นเนาะนะคะ ขอบคุณ 11 ท่านที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เนาะนะคะให้ความกันเลาะตะเวนมานี่ ตั้งแต่หมู่บ้านฮอดมื้อนี้ก็สิ เกือบ20ช่องแล้วเนาะพี่น้องนะคะแวะเวียนหา พี่น้อง <coughs> หาหมู่หาพวกนะคะ แต่ว่าก็ไปทางอื่นซะก่อนเนาะนะคะ คนสนิทกันยังบ่ทันได้ฮอดเนาะหมู่พวก ใกล้ๆตัวก็คงสิเป็นลงไหลไปแล้วเนาะนะคะ ไปเยี่ยมเยือนนะคะ เข้าหลังบ้านนะคะ คนนั้นคนนี้นะคะ ไปชมให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณ 13 ท่านนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ คันฮอด10นี่ก็ถือว่าดีเติบแล้วเนาะพี่น้องนะคะ ถือว่าคัก อีหลาคือดูดกาแฟมานำทาง ของน้องมันไม่ใช่กาแฟนะกาแฟของแม่นะคะ น้องอย่ากินกาแฟ <laughs> อย่าดูดกาแฟสิจ๊ะ ของหนูอยู่ทางนี้ของหนูอ่ะมันเป็นน้ำ ของเด็ก <laughs> พี่วันถีบจักรยานมา เดี๋ยวเอาหลบข้าวหอมหน่อยข้าวหอมเดินมาซอกนี้ ข้าวหอมเดินมาซอกนี้ ไปเอาข้าวเหนียวกับยายต้อยหนูกินไหม
คือ แม่ตาใครนะตาเขาตา แถม
ตับไก่
ตัก ตักตักด้วย
แม่จีบอกว่า มาแล้วมาแล้วจะเฝ้าไปมาสั่นกันมา เพิ่งจะคืนแม่จีเพิ่งสิคืนนะคะ เพิ่งจะคืนนะคะแวะเวียนนะคะ
แม่บอกว่านะ
ว่าสิกลับไปอีกรอบนึงแม่จีลงแล้ว
แม่บอกว่าอย่างนะ
ออกนิดนึงประมาณ1 นาทีนี่แหละแม่จีลงพอดี ขอบคุณแม่จีขอบคุณแม่จี บอกว่าอะไรคะ
ที่แม่บอกว่าไม่ต้องเอา
มันอยู่ในกระป๋อง ที่เราไปเที่ยวเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกระป๋อง แต่เราต้องกินนมก่อนไม่ใช่จะกินน้ำอัดลมก่อนนะเอามาใส่ตู้เย็นให้มันเย็นก่อน เอามาใส่ตู้เย็นให้มันเย็นก่อนลูกใส่ช่องฟิตไปเลยแป๊บนึงกินได้ใส่ช่องฟิตไว้ขอบคุณ14ท่านจ้าขอบคุณ14ท่านค่ะ อันเมื่อวานนี้แม่จีเมื่อวานนี้ไปเที่ยววัด แล้วก็อัน ไปเที่ยวสวนสนุกกับเที่ยววัดสองหมองก็เลยบ่ค่อยได้แวะหมู่นะคะมื้อนี้ก็เลย
กินด้วย
ไปแวะหน้าแวะหลังแน่แล้วก็มาขึ้นไร่เนาะนะคะแล้วก็สิไปเฮ็ดโป๊กนะคะ
อร่อย
ก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมื้ออื่นน้องข้าวหอมแล้วก็เปิดโรงเรียนเนาะก็คงจะซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างแล้วก็ทำความสะอาดบ้านไว้เนาะนะคะมื้ออื่นสิไปโรงเรียนแล้วนะคะต่อไปก็คือสิออกไปหาเลาะถ่าย ใกล้ๆบริเวณโรงเรียนที่น้องเรียนหนังสือนะคะอ้อมแอมแถวนั้นล่ะเนาะนะคะก็น่าจะไปถ่ายสถานที่ที่มีคนเยอะหน่อยนะคะอาจจะเป็น ที่ว่าการหรือว่าโรงเรียนใหญ่หรือว่าสถานที่ที่ดอกไม้ดอกหยังหลายๆเนี่ยเนาะนะคะ จะเปลี่ยนฉากวิวแน่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปส่งน้องก็บ่ค่อยมีฉากวิวนะอาจจะเป็นศาลาลอยเป็นหยังประมาณนี้เนาะนะคะตอนนี้ก็สิทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ
เออ
<laughs> ทำความสะอาดบ้านนั่นล่ะเรียบร้อยหมด ขอบคุณ11ท่านที่อยู่ด้วยนะคะหอด10กว่าก็คือว่าดีแล้วเนาะพี่น้องนะคะ13 14 15 16ก็ขอบคุณหลายๆเนาะนะคะขอบคุณ7ท่านที่ยังอยู่ด้วยเนาะนะคะ ขอบคุณ11ท่านนะคะ หนูจะทำอะไรหนูไปล้างหน้าก่อน ไปเดินออกไปตรงนี้
ไม่
ไม่อยากให้ผ่านหน้าจอเยอะ เอ้วันนี้คนเขาเจ้าไปซื้อกับข้าวกันหมดแล้วเหรอมันสายแล้วเนี่ย 7:30แล้ว อันนี้มื้อเช้าบ่ค่อยมีคนตัวเมจิหอมเลยบ่ขึ้นเช้านะคะ เช้าๆบ่ค่อยมีคน
หนูเห็นไม่มีปลาตะโกแล้ว
แล้วต้องโกนมีไหม
ไม่มีรถตอนนี้มันหนูมองอยู่ ไม่มีปลาตะโก ข้าวเริ่มจะหมดแล้วแล้วแต่ของยายดับ
อ๋อแล้วตรงนี้หนูกินไข่ต้มไหมล่ะเอาไหม
ไม่
ไม่ก็ไปล้างหน้า ขอบคุณ9ท่านนะคะ แต่ <laughs> ขอบคุณ17ท่านจ้าขอบคุณ17ท่านจ้า แต่ผักหลังๆมานี่ <laughs> โอ้ยเขาหอมจากอันนี้จออะไรฝ้าวไป นี่รองเท้าเอารองเท้า หลังๆมานี่จะเป็นล่มข้างบนมาซอยไข่แน่แต่ว่าล่มล่างบ่ค่อยหลาย เนื่องจาก สมาชิกของเรากำลังจะทำเวลากันเนาะนะคะอันนี้เข้าใจกันเนาะนะคะ เพิ่นเป็นคน ที่เพิ่นกำลังทำเวลากันเนาะนะคะเราก็เข้าใจกันนะคะว่าเป็นหยังดอกเอาตามที่เฮ็ดได้เนาะนะคะจักนาทีก็เอานะคะตามนั้นเนาะนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากมายนะคะแต่ว่าลมบนมันก็ค่อยแวะมาเบิ่งซอยอยู่นะคะ9นาที10นาทีก็ค่อย นี่ไปเนาะนะคะก็ยังดีเนาะนะคะ10กว่านาทีก็เอานะคะลางเทื่อก็ถ้าบ่มีคนก็ลง16 15 12 13ก็ลงเฮ็ดเป็นคล้ายๆวิดีโอไปเนาะ